5 ราศีโชคลาภเด่น การเงินปังสุด ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีต่อไปนี้ ดวงดาวในปี 2567 เตรียมนำพาโอกาสดีๆ ทางการเงินและโชคลาภมามอบให้ ต้องรีบลงมือทำเพื่อรับความสำเร็จไปพร้อมๆกัน ได้แก่ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม เฮงยืนหนึ่งไม่เกินชาวราศีพิจิก หลังจากเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องการหาเงินมานาน ความทุ่มเทที่ลงมือลงแรงมาก่อนหน้านี้กำลังจะส่งผลดีตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2567 เป็นต้นไป คุณจะหาเงินได้คล่องตัวขึ้น เป็นช่วงที่ต้องเร่งเก็บเกี่ยว เพราะยิ่งขยันยิ่งได้เงิน มีช่องทางทำรายได้มากขึ้น รวมทั้งมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องเงิน หรือสร้าง connection ให้คุณได้ต่อยอดหาเงินด้วย ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม จริงๆ ดวงการเงินของชาวราศีกุมเริ่มดีตั้งแต่ต้นปีแล้ว และจะยิ่งปังขึ้นไปอีกหลังจากเดือนพฤษภาคม 2567 เป็นต้นไป เมื่อดาวการเงินและโชคลาภส่งผลกระแสดีถึงชาวราศีกุมโดยตรง ช่วยให้หยิบจับอะไรก็เป็นเงิน หาเงินได้คล่องมือ มีเกณฑ์ได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน เงินกงสีจากครอบครัว รวมทั้งได้โชคลาภจากสิ่งเหล่านี้ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน นอกจากชาวราศีพฤษภจะโดดเด่นมากในเรื่องของอาชีพการงานแล้ว ดวงโชคลาภก็เคียงคู่กันมาไม่แพ้กัน ด้วยดาวใหญ่อย่างพฤหัสบดีจะโคจรเข้ามาทับตัว เป็นการนำพาโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิต เกิดความสำเร็จทั้งเรื่องงานและเงิน มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศ โชคจากอสังหาริมทรัพย์ สายมู รวมทั้งได้รับมรดกหรือเงินประกัน ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษการเงินเด่นมากในช่วงกลางปี แถมยังมีดาวพฤหัสบดีโคจรมาพร้อมกับรายได้ที่เพิ่มขึ้น ชาวราศีเมษจะมีแหล่งรายได้ใหม่ หรือเปิดธุรกิจใหม่ที่ทำเงินได้มากขึ้นในปีนี้ เป็นช่วงเวลาที่ต้องขยัน เร่งสะสมและเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เอาไว้ แม้บางคนจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นตามมาด้วย แต่ด้วยรายได้ที่เข้ามามากก็ไม่ต้องกังวลใดๆ ส่วนเรื่องโชคลาภมีเกณฑ์ดวงดีในช่วงกลางปีไปแล้วเช่นกัน แต่จะเป็นลาภที่ไม่ได้ตั้งใจ เช่น ถ้าตั้งใจซื้อหวยจะไม่ถูก แต่หากมีเหตุบังเอิญซื้อ หรือตั้งใจทำบุญมากกว่าหวังโชคลาภ แบบนี้อาจจะได้ลาภมาแบบไม่คาดคิด แนะนำว่าหากได้ลาภมาจริงๆ ให้เก็บเป็นความลับ ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย จะได้ไม่เดือดร้อน ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม เป็นปีที่ชาวราศีกรกฎจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ทำให้ได้โชคลาภทั้งในเรื่องโอกาส และความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือในเรื่องที่ก่อให้เกิดรายได้ต่างๆ ยิ่งคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการศึกษา นักวิชาการแพทย์ จะยิ่งมีโชคเป็น2เท่า นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ